สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่รักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธี ทำเหยื่อที่ผมตกประจำนะครับ ก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ช่องดอง Channel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ลองหามาทำดูนะครับ สูตรนี้ไม่มีห่วงครับ นะครับ อย่างแรกเลยก็จะมีลำ ก็ใช้ประมาณ1 กิโล 1 กิโลนะครับ นี่ขนมปัง ครับ ไข่เขียว แบบสูตรปลารวมนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเชื้อสูตรปลาเก็ต นี่ก็สูตรปลานิลนะครับ อันนี้โอเมก้า สี แล้วจะมี กากมะพร้าว เรามาดูวิธีผสมเหยื่อกันเลยครับ ทำไป ทำลงไป ขนมปัง ใส่ลงเลยครับ กดเลยไม่ห้าม แป๊บนึง นี่จะเป็น หัวเชื้อสูตรปลาเกล็ดปลารวมนะครับ เกล็ดปลารวม ใส่เลย 1 ถุง แล้วก็ สูตรปลาเกล็ด 1 ถุง ยี่ห้อนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ไปเลย1ถุง ปลานิล เชีย ผมจะเน้นปลานิลหน่อยนะครับ ใส่ไปเลย1ถุง ต้องมีอะไรมากใส่ไปอย่างละหนึ่งละหนึ่งเลยครับ นี่กากมะพร้าวนะครับ ใส่ไปสัก กำครึ่ง โอเค นี่ ครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวดู อันนี้ ดูที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ผมขาดไม่ได้เลย มีอะไร <coughs> ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวคลิป เก่าที่ผมเคยลงไว้แล้ว ว่าคืออะไรมันจะมีคลิปเก่าอยู่ที่ผมลงไว้แล้ว ดูกัน นี่ครับ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือ ชิปสมุนไพรที่ผมทำไว้ ดู <coughs> แล้วก็นี่ครับ ชิปมะขวิด ตัวนี้ชิปมะขวิดนะครับ ที่ผมขาดไม่ได้เลยคือมีตัวนี้ ต้องไปใส่เยอะ กำมือ ผมใส่แค่กำมือเดียวนะครับ เราปิดไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้ ชิปสมุนไพรเดี๋ยวรอแป๊บนึง หอมมากครับ นี่ครับ คลิปตัวนี้ผมก็ใส่ไปแค่กำมือหนึ่ง นี่ มะขวิดคลิปสมุนไพรนะครับ2อย่าง อันนี้ผมหมักไว้ประมาณ2 ปีนะครับตัวนี้ มา เราไปปิดไว้ เก็บไว้ที่เดิม ครับมาได้แล้วอย่างไรหนึ่ง มันก็จะมี นี่เลยครับ น้ำหมักผลไม้ ไป น้ำหมักผลไม้ ครับ นี่ครับ สองอย่างที่ผมขาดไม่ได้เลยที่ต้องใส่ คือชิปสมุนไพรแล้วก็ชิปมะขวิด ใส่อย่างละกำครับ ใส่กันไปเลย หมักลูกยอนะครับ เราจะใส่ไปประมาณแก้วหนึ่ง
ไม่ใช่หนอนเป็นน้ำหมัก น้ำหมักไม่ใช่น้ำหมัก
ครับ นี่ ใส่ไปแค่นี้พอแค่นี้
พ่อหนอนอยู่น้ำหมักด้วย
นอนอยู่น้ำหมักด้วยครับนี่ อ้าว นาเอิร์ดดูกล้องสิ มีเหมียวด้วยครับนี่ครับเป็นลักษณะอย่างนี้เลย
เดี๋ยวมามองกล้องกับเอิร์ธเลย
มาเดี๋ยวเรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
พ่อ
แล้วเรามาดูว่าตอนสุดท้ายเป็นยังไง ครับก็เป็นว่าอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะแพ็คใส่ถุงกันแล้วก็
แล้วก็
หมักไว้สักคืนหนึ่งแล้วก็จะไปออกหมายได้
คืนหนึ่ง ปล่อยได้
ส่วนไปถึงหมายก็ผสมแค่
ผสมแค่
น้ำที่หมายได้เลยครับผสมตกได้เลย
มาที่ใหม่
ไม่ต้องเอาอะไรเพิ่ม
ได้เลยครับ
หรือว่า
โอ้ยมันตก
ถ้าเราหมักเกิน2 วัน 3 วันไปแล้วเนี่ย ก็เพิ่มลำ นิดนึงเพื่อให้มันตัดกลิ่นออกนิดนึงครับเพราะว่าถ้าหมักเกิน3 วันพวกนี้มันจะ กลิ่นมันก็จะแรงขึ้นนะครับแต่อันนี้ผมจะหมักไว้แค่คืนเดียวแล้วก็ นี่ก็ผสมเสร็จเรียบร้อย นะครับ
ไอ้ก็
มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
หนอนนะครับ ก็หนอนมันไม่กัดเราก็หนอนมัน
นี่ครับ
ก็มันสูง
ลักษณะแบบนี้นะครับ
ก็หนอนมันตัวเล็กนะครับ
ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับมันจะได้ประมาณอันนี้ก็ประมาณ4 โล ประมาณ 3-4 โลได้ครับก็ตกได้10 คันได้สบาย อันนี้เราก็จะหมักไว้1 คืนนะครับ แล้วก็ จะออกหมายได้เลย ครับส่วนที่ต้องผสมเพิ่มก็คือ แค่น้ำเปล่า ที่หมายตกปลานะครับเราก็ผสมน้ำที่หมายได้เลยผสมตกปลาได้เลย ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับช่องNONG Channel ครับ ครับสวัสดีครับ